มาดู sub รุ่นใหญ่ระดับงานแข่งขันกันครับ คันนี้ก็จะเป็นรถ Kia Grand Carnival SXL ครับ เราออกแบบมาทำเป็นตู้สูตรซ่อนแบบฝังในครับ ใส่เป็น sub ใหญ่ขนาด สิบ นิ้วของ Hertz ในรุ่น Mirage Pro ครับ MPS สองห้าศูนย์ ครับ โครงสร้างครับ เป็น sub แบบ shallow ครับ โครงสร้างใหญ่บึกบึนครับ โครงเหล็กหล่ออย่างดีครับ ตู้สูตรซ่อนแบบฝังในครับ ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ พลังเสียงเบสจะลึกลอยขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ สักครู่เดียวครับ แล้วคราวนี้เราก็ใช้เป็น power amp ของ Alpine ในรุ่น เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ ครับ power amp processor สิบสอง Channel ครับ มาพร้อมกับกล่อง Bluetooth Hi-Res ครับ AUDISON B-CON ครับ เล่นระบบเสียงแบบ fiber optic ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ และ power amp ขับ sub ครับ เราใช้เป็น Audison ในรุ่น เอส อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ class D ทรงพลังครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ในส่วนของชุดลำโพงครับ เราใช้เป็นลำโพง AUDISON VOCE ทั้งชุดครับ นี่ครับสามทางหน้าครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ DAMP STP ที่ประตูครับนี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ โอ้โหกลองใบใหญ่ตกด้านหน้าครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับไฟ ambient light สุดหรูของเราครับ การติดตั้งสุดเนียบครับ สุดยอดพลังเสียงครับ โอเคครับยังไงฝากผลงานของร้าน Mirage Audio ด้วยครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
I can't believe how every day.